ชีวิตพระใหม่มีคนถามมาว่าสบายใจไหม ก็สบายใจนะครับ ทุกวันนี้ก็อยู่ดีมีสุข อาตมาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คือมันก็พ้นจากทุกข์ในระดับหนึ่ง และมันก็ดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่าเราก็พยายามปรับจิตปรับใจเราให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันก็พอ ในแนวคิดแบบเป็นกลอนเลยนะ ใครรักใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครด่าใครว่าทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ ก็อยากให้ความร่มเย็น ความเย็น ความสงบ อยากให้มันเกิดขึ้นในจิตใจเรื่อยๆ เป็นความสุข เป็นกุศล เป็นผลบุญ เป็นอานิสงส์ที่จะต่อยอดความสุข ความสำเร็จ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตต่อไป ความสงบเท่านั้นที่ใจอาตมาต้องการ